เอาใจเป็นไงบ้างวันนี้
สบายสบาย
เอารองออสเอาเลย
ฮะสบายยังไง
ก็น็อกเร็วครับ
โอ้โห
ล้างตาได้
คิดไหมว่าจะน็อกอ่ะ
ก็เตรียมมาแบบเรื่อยๆหมัดซ้ายครับ
เยี่ยมมากหมัดไหนนะเมื่อกี้ดิ หมัดซ้ายโอ้โหวันนี้มาน็อกที่กองทัพอากาศเลยนะ
ครับผม
อ่ะขอบคุณพี่โปรโต้ยังไง
อ่าขอบคุณที่จัดผมครับผม
อ่า
ครับ
จะมาชกบ่อยๆไหม
แล้วน็อกไม่ไหวครับ
อ่ารองออสรองออสถามเสือสมัยเนี่ยมีโอกาสไปวันไหม
เอาพี่เออ พี่ เป็นไงบ้างครับผม
โอ้ยมวยอย่างนี้น่าสร้างว่า
อ๋อ
หนักหนักทุกลูกทั้งแข้งทั้งหมัดนะเขาไวด้วยไวด้วยวันนี้เห็นดูการชกแล้ว
ครับ
เวลาออกหมัดไว
โอ้โห
โอเคเลย
ครับผม
หนึ่งสองสามไวมากเลย
งวดหน้านี่มีคู่ชกของกลุ่มพลังใหม่ยังไงนะมีตัวไหนที่จะ
หลายคนอยู่แล้ว
สำรอง มีหลายคน
มวยหลายคนอยู่แล้วนี่ชกได้แล้วเพราะใครๆก็อยากชกด้วยเขา
อ๋อ
มวยพันธุ์อื่นของเตี้ยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวก็เลย อย่างนี้ไม่ต้องห่วง เนี่ยพวกบอลไซพวกยอดเหล็กเพชรเนี่ยเตะขาไปหมัด
โอ้มีโอกาสเจอกันไหมครับเอ้ยเอ่อพี่กัดเท่าไหร่พี่กัดเท่าไหร่
ไม่ ไม่ไม่มีโอกาส
ร้อยยี่สิบได้ครับ
ฮะ
เจอกันหรอก
ร้อยยี่สิบสี่ได้ครับ
ร้อยยี่สิบสี่โอ้ยยอดเลยแค่ตัวพูดแล้วน้องมาอีกครั้งแล้วนี่น้องมาอีกครั้งแล้ว
ร้อยยี่สิบสี่ครับผม อ่า
สองไฟต์
อ๋อสองไฟรวดเลยนะเอาละครับอ่ะ
อยากอยากไปวันไหมอยากไปวันไหมอยากไปวันไหม
ให้อยากไปพันไหม
มีโอกาสไปวันไหมครับผมเสียสมหมาย
อยากอยากชก
อยากชกวันไหมถาม
อ่า
เฮ้ยอยากเอานี่
เตียดูดิ
มีมีโอกาสไปวันไหมครับผม
ไงบอกแกแล้ว
ไปได้อยู่แล้วมีโอกาสแล้วมวยทุกคนน่ะนะถ้าเขาเดี๋ยว
เออนี่
มีอะไรก็จับให้ไป
ครับครับผมอ่
อ่า
อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีได้ตังค์ที่มากๆนะมวยผมดีอยู่แล้วพร้อมสนับสนุนทุกอย่างเลย
า ครับผม ครับ อ่า
ขอให้ ทุกคนนะ
ครับ
ที่อยู่กับเราไว้ใจเรา
ครับผม
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับ
อ่าเอาเจ้า
เอาทำสำเร็จแล้วทำสำเร็จ
แฟนมวยติดตามหน่อยเอา
ขอบคุณใครบ้างเอา
อ่าขอบคุณอ่า ลูกพี่อดิศักดิ์
อ่า
ครับผม
อ่า
ที่ดูแลผมอย่างนี้มาตลอดครับผม
ครับผม
ครับผมรักเหมือนพ่อเลยครับผม
อ่าเอาหมัดไหนนะเมื่อกี้
ซ้ายครับ
หมัดซ้ายโอ้โห
โอเค
โอเค
วันวันนี้ได้ล้างตาสำเร็จครับผม
โอเคเอายินดีด้วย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 
อ่าได้ล้างแค้นด้วยครับอ่าล้างแค้นได้สำเร็จด้วยนะ